กลับมาทำไมอะนุชนุชทิ้งพวกเราไปตั้ง2 เดือน ขอโทษนะเจ้าเหมียว เดี๋ยวฉันจะซื้อเปรียกพรีเมียมเคลือบทองมาให้พวกนายกินแล้วกัน ถ้ามันเคลือบทองแล้วมันจะย่อยได้ไหมอะนุชย่อยได้เชื่อฉันอึกับทองเนี่ยมันก็สีเหมือนกัน ฉันว่าทองเนี่ยน่าจะย่อยได้ ขอเคลือบทอง 99.99% นะนุช สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat เมียวสำหรับในวันนี้เนี่ยผมตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าผมเนี่ยจะเก็บดาวให้หมดสำหรับด่าน Uncanny ณตอนนี้เวลานี้ปัจจุบันนี้ขณะที่โลกยังหมุนอยู่ พูดเหมือนโลกจะหยุดหมุน ฮันโซได้ร่างปลุกพลังมาแล้ว ดู เพิงละอุอมตะศัตรูของข้าต้องกลายเป็นเถ้าถ่าน ปะทุก ปะทุกปกติผมก็ใช้คำว่าปะทุมาตลอดก่อนที่จะนอกเรื่องไปไกลมาดูกันก่อนสำหรับ Immortal Hanzo เนี่ยร่าง True Form ที่เลเวล 50 จะมีเลือด 100,000 damage 36,000 ซึ่งตัวนี้นั้นจะ freeze 2 วิ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นร่างหนึ่งปุ๊บ เลือดจะอยู่ที่ 80,000 damage 20,000 freeze ศัตรูแค่ 1 วิ ร่าง 2 ก็เลือด 90,000 damage 30,000 freeze ศัตรู 1.67 วิ สรุปเลยก็คือร่าง 3 เนี่ยจะ stat ดีขึ้นและ skill เหมือนเดิม เพิ่มเติมเลยคือไม่มี talent เช่นเดิม แล้วจะใช้คำว่าเพิ่มเติมทำไม เนื่องจากว่าตัวผมนั้นเถื่อนเกินไปแล้ว ดังนั้นผมก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าทำไมเราไม่ nerf ตัวเองล่ะ เถื่อนเกินไปก็ต้องโดน nerf โอเค carry มาก่อนเลย ซึ่งในการ nerf ของผมนั้นเลยก็คือ ผมน่าจะเปลี่ยนมาใช้แมวร่างหนึ่งเท่านั้น ยกเว้นแต่แมวตัวนั้นที่ผมจะมารีวิว ซึ่งตัวแรกที่ผม nerf มาเลยก็คือแมว แมว เออแมว ผม nerf แมวมา ไม่ใช่แมวข้างด้วยนะ เป็นแมว normal nerf มาให้ใช้ได้แค่ร่างหนึ่ง ค่อยๆ nerf ไปเว้ย แล้วดูทุกคนดูฮันโซของผมนั้นจังหวะนี้ตบไป เดี๋ยวจะค่อยๆ ไล่ nerf ไปดูว่าผมนั้นจะไหวที่กี่ตัวนีโอไปหนึ่งรอบแล้วก็โฟโนมาเลย โฟโนคือตัวที่ตีแรงนะจ้าปรับเขาให้แล้วฮันโซจังหวะนี้มารีวิวเขาแต่ว่าเขานั้นกลับนรกไปแล้ว ส่งเจมิตามะมา แมวนั่งชานมาโอเค แมวนั่งชานเป็นตัวที่แบบมีแค่ร่างสองซึ่งโอเค <laughs> เฮ้ยเอาจริงดิทำไมวะ นี่ผมแพ้ไปได้อย่างไรทำไมกันนะทำไมผมถึงแพ้อ้อเดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้แมวสลามร่างหนึ่งแล้วกัน ถ้าใช้แมวสลามร่าง3เนี่ยมันจะเถื่อนไป ตัวแรกก็เป็นเจมิตามะก่อนเลย โอเคเอ้ยมีตัวแท้ง2ตัวไม่ไหวแล้ววะเฮ้ยเดี๋ยวเข้าเข้าเข้าป้อมป้อมเข้าป้อมเข้าเฮ้ยโอ้ยพี่แมวพุ่งชนโอ้โหเอาจริงดิอ่ะใช้แมวสลามก็ได้แมวสลามร่างหนึ่งปึ๊บ โอเคเอ้ยร่างหนึ่งเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย <laughs> ปกติผมไม่ค่อยใช้แมวร่างหนึ่งอยู่แล้วไง ก็เลยแบบไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ แคนแคนมา ใจเย็นๆ แคลรี่มาไหวไหมแมวสลามไปสวยมันต้องอย่างนี้เพราะว่าเจมิตามะกับแคลรี่มันจะแพ้แบบตัวประชิดด้วย เจมิตามะมาถ้าเปลี่ยนมาใช้เจล่างหนึ่งนี้จะไหวไหมเนี่ย ผมอาจจะไม่ไหวฮันโซมาก่อนเลยฮันโซล่างปลุกพลังเปลวเพลิงที่ละอุมาจากนรกเปลวเพลิงของข้านั้นจะเผาหมูเทวดาให้กลายเป็นหมูกรอบให้เงึดหมูกรอบไม่ได้ทำด้วยการเผาเว้ยเขาเอาไปอบโอ่งเอาเหรอทำไมฉันเห็นแม่ฉันใช้เครื่องอบอะไรก็ไม่รู้แล้วมันกรอบไหมอะนุชไม่กรอบแม่ฉันทำหมูกรอบให้กลายเป็นหมูเหนียวได้ โอ้โหนุชไอ้ลูกทรพีเอาเรื่องราวในครอบครัวมาขายมึงตายแล้วกลายเป็นแมวเปรตแน่นอนนุช ไม่ไหวแล้วได้บาปกรรมที่ผมทำให้ผมแพ้เลย เฮ้ยจริงดิเปลี่ยนเป็นแมว normal แค่2ตัวคือแพ้เลยแค่ด่านซากโบราณโคซามินเองนะเนี่ยแค่ด่านเดียวเท่านั้นนี่มันทำให้ผมแพ้ได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอโอเคหรือว่าจริงๆแล้วตัวแบกฝั่งผมเนี่ยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเล่นง่ายจริงๆแล้วจะเป็นบารอกไม่แน่นะเพราะขนาดเมื่อกี้ปล่อยเจ๊กับแคลรี่ไปแล้วนะมันก็ยังแบบไม่ค่อยไหวเลยหรือว่าผมปล่อยตัวแทงน้อยไปไม่แน่นะอาจจะเล่นประมาทไปอะจะไหวหรือเปล่านีโอไปหนึ่งรอบครับผมแล้วก็ตามไปด้วยแคนแคนโอเค บาร็อกไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวใช่แล้วแหละบาร็อกนี่แหละคือตัวแบกไม่ใช่เจไม่ใช่แคลรี่แล้วแหละส่งโฟโนมา แล้วก็รอปล่อยฮัตโตริฮันโซชื่อนี้หรือเปล่าฮัตโตริไม่ใช่ชื่อฮันโซอมตะฮัตโตรินั่นคือใครฮัลโหล <laughs> นีโอไปหนึ่งรอบบาล็อกไปโอเค ไหวแล้วแหละไหวรอบนี้แบบปล่อยตัวแท้งมารัวๆแล้วก็นี่เลยพี่แมวนั่งชานปล่อยไว้พี่แมวนั่งชานจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้และเรียบร้อยเคลียร์หมูป่าไปได้หรือว่าจริงๆแล้วที่เกมผมมันเล่นง่ายตอนหลังๆนี่เป็นเพราะว่าบาล็อกจริงๆวะผมว่าใช่แล้วแหละเพราะว่าบาล็อกมันเถื่อนอยู่นะโอเคเคลียร์สีเขียวทะเลตื้นสำหรับรอบนี้นั้นผม nerf ไปแล้ว4ตัวนั่นก็คือแมว normal แมวสลามแมวแคนแคนและก็แมวไต้ฝุ่นแมวไต้ฝุ่นนั้นจะตีขี้หรือเปล่านะเหมือนว่าจะไม่ตีแล้วว่าบอเหลือเกินแค่หมาตัวกากากกีกี้ยังเอาชนะไม่ได้ <laughs> หลังจากเปลี่ยนมาใช้แมวร่างหนึ่งนี้ผมบอกเลยศัตรูแต่ละตัวที่ผมเจอนี่น่าสะพรึงกลัวทั้งนั้นแล้วก็แคนแคนไปแคนแคนถ้าเกิดว่าฆ่าได้ไม่ได้ตังค์ <laughs> แล้วจะใส่มาทำไมวะเนี่ยเอ้ยแต่ว่าแคนแคนมันแบบ damage แรงอยู่โอเคไม่ได้ตังค์ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ damage แรง นีโอหนึ่งรอบ เป๋าตุงหนึ่งที แล้วก็ไต้ฝุ่นไปตอนนี้มีเจ๊กับแคสลี่แล้วโฟโนมา โอเคแล้วก็มาเลยฮันโซเจออุ๋งอุ๋งที่แบบเลือดเยอะซะด้วยไม่น่าชนะแล้วต้องแบบให้แคลรี่นี่แหละเป็นตัว knockback หวังพึ่งไต้ฝุ่นไม่ได้หรอกไต้ฝุ่นมันแบบอัตราคีอาจจะไม่เยอะแล้วอ่ะอาจจะนะอาจจะไม่เยอะเท่าตัวเก่าหรือไม่ก็แบบอัตราการหมุนไม่เท่าตัวเก่าอ่ะไม่รู้จำ stat มันไม่ได้แต่ยังไงร่าง3ของไต้ฝุ่นเนี่ยก็น่าจะดีกว่าร่าง1อยู่แล้วเว้ยแล้วจังหวะนี้แคลรี่มาก่อนเลยไต้ฝุ่นไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวดีโอไปหนึ่งรอบไปนะแคนแคนไป ไปเร็วทุกตัวของฉัน ดันมันกลับไป เออ อย่างนั้นแหละ ต้องแบบให้คนคอยช่วยแทงอ่ะ ไม่งั้นแบบอุ๋งอุ๋งเนี่ยดันมาถึง carry แน่นอน แล้วก็จะแพ้ เอาจริงเด้ โอ้โห ตึงอ่ะ ตึงเกิน เนื่องจากว่าผม nerf ตัวเองแล้วเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเถื่อนไป ผมก็เลย nerf แมว uber แม่งเลย นั่นก็คือฮายาบุสะ ฮายาบุสะมันใช้ได้ทุกร่างเว้ยเนิร์ดฮายาบุสะร่างหนึ่งนั้นจะตี critical ซึ่งบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นร่างหนึ่งร่างสองร่างสามน่ะ stat แทบจะไม่แตกต่างกันเว้ย แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันเลยเนี่ยคือ skill ร่างหนึ่งเนี่ยจะสามารถตี critical ได้ ซึ่งแน่นอน เอามาเพื่อกำจัดอุงอุงแล้วตี critical อยู่หนใด ฮัลโหล ไหนล่ะ critical critical จ๋าคีสิคีตีไปตั้งหลายทีไม่ critical จะบ้าตาย เออ ติด critical แล้ว damage มันเท่าไหร่วะ critical หน่อยจ้า เร็วจ้า เฮ้ย ไม่ไหวแล้วเฮ้ย เอ้ย โอเค knockback ไปก็ยังดี ตึงเกินไปวะพอใช้แมวร่างหนึ่งสามตัวสี่ตัวเนี่ย เริ่มรู้สึกแบบสู้ไม่ไหวเลย อ๋อ รู้แล้ว อันนี้ไงเฮดิสเฮดิสร่างหนึ่งเอามาแทงเออ เริ่มรู้สึกว่าแบบโดนดันกลับมาอีกแล้ว ไม่จริงนะ ไม่จริง ไม่ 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 แล้วเลือดตั้ง230,000รอบเนี้ยผมจะใช้แผนลับตีน มาดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะ โอเค เจมิตามะตัวแรก เจมิตามะจะเป็นตัวแรกได้อย่างไร แล้วก็ส่งแคลรี่มา แคลรี่ตัวแรก คำพูดแกย้อนแย้งอะนุชน้อยแน่แกว่าฉันย้อนแย้งอย่างนั้นเหรอฮะไอ้เจ้าองแกน่ะจะต้องเจออสูรสงครามฮายาบุสะของฉัน ไม่เอาอย่าใช้คำว่าของฉันฮายาบุสะมันเป็นผู้ชาย แกจะต้องเจอฮายาบุสะผู้ที่สามารถตี critical ได้ละบ้าด้าอันนี้คือแมวร่างหนึ่งสี่ตัวห้าตัวนะเนี่ย แผนลับตีนนี่มันช่างเถื่อนเหลือเกินนีโอไปหนึ่งรอบ โอเค เฮ้ย เอาจริงดิ ได้เฉย ความอัจฉริยะในตัวเราไม่สามารถโดน nerf ได้ สมองผมมันช่างน่าหวาดกลัวเหลือเกิน ในตอนนี้ผม nerf บาล็อกทำให้บาล็อกนั้นราคาอยู่ที่ 3,000 และบาล็อกล่างหนึ่งบอกเลย เขานั้นถือกระบองธรรมดาแล้วก็จะมี เอา sniper กับ CPU มาเสยลืมปิดเอาไม่เป็นไร ไหนๆก็มาแล้วเอาให้คุ้มเลย ตัวที่อยู่ล่างหนึ่งตอนนี้จะมีเฮดิสมีโคนอสซึ่งถ้าเป็นล่างหนึ่งนะ มันจะไม่ได้ skill talent จะกลายเป็นตัวที่ค่อนข้างกระจอกแต่ก็ไม่มากมั้ง แต่ว่าที่รู้ๆตอนนี้เลยคือบาล็อกเนี่ย ราคาแพงมาก 3,000 แล้วเหมือนว่า damage เนี่ยจะไม่ได้เยอะเท่าร่าง 3 ด้วย ขนาดแมวร่างหนึ่ง7ตัวนะเฮ้ยฝั่งศัตรูยังหยุดผมไม่ได้อะความอัจฉริยะในตัวผมนี่มันช่างน่าเหลือเชื่อเหลือเกิน ในจักรวาลนี้คงไม่มีใครสามารถต่อกรกับผมได้แล้วเฮ้ยเปิด CPU แพ้นะเนี่ยแพ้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 จริงแล้วในจังหวะนี้นั้นโคนอสแล้วก็เฮดิสร่างหนึ่งนั้นก็ออกมาเรียบร้อยนะแล้วก็มีแมวรับตีน4ตัวแล้วก็ตามมาด้วยแคลลี่ร่าง2แล้วก็เจมิตามะร่าง2ถ้าหากว่าผมยังสามารถชนะต่อไปได้เรื่อยๆแบบนี้ผมคงจะต้อง nerf เจกับแคทลี่แล้วแหละ แคทลี่ร่างหนึ่งไม่เท่าไหร่เจมิตามะร่างหนึ่งเนี่ยสิเป็นโลลิที่น่ารักซะด้วยและเรียบร้อยตรงไหน
รถก็พูดไปเรื่อยอะ
หน่อยแน่ไอ้เจ้าหมูแกน่ะกาต่อล้อต่อเถียงกับฉันเหรอจงกลายเป็นหมูกรอบระบาดระเบิดระเบิดจะตุ้มแล้วเร็วๆรอผู้ตุ้มอยู่ระเบิดป้อม และเรียบร้อยนะชนะแล้วอ่ะประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ